สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิชาชีววิทยา 6 รหัสวิชา ว33246 เรื่องระบบนิเวศ ดิฉันครูผู้สอนนางสาว Aunchalee Munnoi ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนหลวงพ่อปานคลองด่านอนุสรณ์ค่ะ เมื่อนักเรียนได้เรียนในหน่วยการเรียนรู้แล้ว ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังก็คือ นักเรียนจะต้องสามารถอธิบายกระบวนการถ่ายทอดพลังงานของระบบนิเวศได้ สามารถอธิบายหรือยกตัวอย่างการเกิด Bionification และแนวทางการแก้ไขได้นะคะ สามารถสืบค้นข้อมูลนะคะ มาเขียนเป็นแผนภาพวัฏจักรของสารต่างๆในระบบนิเวศ สืบค้นข้อมูลยกตัวอย่างอธิบายเกี่ยวกับความแตกต่างของไบโอมที่มีการกระจายตัวอยู่ในภูมิศาสตร์ต่างๆทั่วโลก และสุดท้ายนะคะคือสามารถที่จะเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงแทนที่ทั้งสองประเภทก็คือแบบปฐมภูมิและแบบทุติยภูมิได้นะคะ เราเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ เรื่องแรกคือระบบนิเวศ Ecosystem ความหมายของระบบนิเวศนะคะก็คือความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะกับสภาพแวดล้อมหรือสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ Community and Environment นะคะ โดยระบบนิเวศเนี่ยมันจะดำรงอยู่ได้ต้องเข้าอยู่ในภาวะที่เรียกว่าสมดุลนะคะ เกี่ยวข้องกับการหมุนเวียนสาร และมีการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนั้นๆนะคะ เริ่มจากองค์ประกอบของระบบนิเวศก่อนเลยนะคะ ซึ่งองค์ประกอบของระบบนิเวศเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ประเภทนะคะ ก็คือประเภทแรกองค์ประกอบแบบมีชีวิตนะคะ Biotic Components นะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็คือผู้ผลิตนะคะ ผู้ผลิตก็ได้แก่พืชชนิดต่างๆนะคะ พืชที่อยู่ในน้ำ พืชที่อยู่บนบก แล้วก็กลุ่มที่2นะคะ คือกลุ่มของผู้ย่อยสลายค่ะ ผู้ย่อยสลายก็จะเป็นพวกฟังไจนะคะ ฟังไจมีอะไรบ้างเอ่ย มีเห็ด มีรา แล้วก็มียีสต์นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสัตว์ก็จะเป็นพวกไส้เดือนนะคะ กลุ่มที่ 3 ค่ะ ผู้บริโภคนะคะ ก็จะแบ่งเป็นประเภทต่างๆนะคะ เช่น สัตว์ชนิดต่างๆนะคะ จะเป็นมากินพืชแล้วก็กินสัตว์ชนิดอื่นๆนะคะ กินกันเป็นทอดๆ เกี่ยวกับเรื่องของห่วงโซ่อาหารและสายใยอาหารนะคะ องค์ประกอบในกลุ่มต่อไปนะคะ ก็คือองค์ประกอบของสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะอะเติมอะเข้าไปแปลว่าไม่นะคะ abiotic components นะคะ ประกอบด้วยสภาพภูมิอากาศนะคะ แล้วก็สารอินทรีย์และสารอนินทรีย์ต่างๆ ที่อยู่ในระบบนิเวศของเรา นะคะ ก็ถ้าเรียกได้ง่ายๆ คือเหมือนเป็นปัจจัยทางกายภาพกับปัจจัยทางชีวภาพนั่นเองนะคะ กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกคือกลุ่มของผู้ผลิตนะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่า producer นั่นเอง ซึ่งผู้ผลิตเนี่ย ชื่อของมันก็บอกแล้วคือผลิตค่ะ เขาสามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ โดยส่วนใหญ่พืชเนี่ยจะสร้างอาหารโดยกระบวนการที่เรียกว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะโฟโตซินธีซิสนอกจากพืชแล้วยังมีอะไรได้บ้าง มีสาหร่ายนะคะ แพลงก์ตอนพืช แบคทีเรียบางชนิด นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ในการสร้างอาหารให้ตัวเองแล้วก็ เป็นแหล่งอาหารให้กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ในระบบนิเวศอีกด้วยนะคะ กลุ่มที่ 2 ก็คือผู้ย่อยสลาย decomposer นะคะ พวกนี้ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองค่ะ แต่จะทำหน้าที่ย่อยสลายพวก อินทรีย์สารนะคะ พวกซากของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ ให้กลายเป็นสารอนินทรีย์ เพื่อให้ผู้ผลิตหรือว่าพวกพืชนะคะ สาหร่ายต่างๆ ที่ได้กล่าวไปแล้วเนี่ยนำกลับมาใช้ในการดำรงชีวิตหมุนเวียนนะคะ กลุ่มที่ 3 นะคะ เป็นผู้บริโภคนะคะ เราเรียกว่า consumer นั่นเอง คือพวกนี้ก็ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองอีกแล้วค่ะ ต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ เป็นอาหารเพื่อให้ได้พลังงานมา ซึ่งผู้บริโภคเนี่ยเราจะแบ่งเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่ 1 ก็คือผู้บริโภคปฐมภูมิ primary consumer นะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่กินผู้ผลิต นะคะ เป็นอาหาร เป็นผู้บริโภคลำดับแรกเลยนะคะ กินพืชผักธัญญาหารต่างๆนะคะ ต่อมานะคะ ผู้บริโภค ทุติยภูมินะคะ secondary consumer สิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้จะกินผู้บริโภคแบบปฐมภูมิอีกทีนึงนะคะ ก็คือเป็นสัตว์ที่กินสัตว์นะคะ ชนิดต่างๆ และผู้บริโภคตติยภูมินะคะ tertiary consumer นะคะ ก็จะกินสัตว์ที่อยู่ในระดับ ทุติยภูมิเป็นอาหาร หรืออาจจะเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายแล้วก็ได้นะคะอาจากในภาพนี้ก็จะเริ่มจากตั๊กแตนกินใบไม้ หนูก็มากินตั๊กแตน และแมวก็มากินหนูอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้คือการแบ่งกลุ่มของผู้บริโภคนั่นเอง แบ่งได้เป็น3กลุ่มด้วยกัน นอกจากนี้เรายังสามารถแบ่งผู้บริโภคตามหน้าที่ทางนิเวศวิทยาได้อีกด้วยนะคะ โดยเราจะแบ่งเป็น 3 กลุ่มเหมือนกันเลยนะคะ กลุ่มแรกเราเรียกว่าผู้บริโภคพืชหรือที่เราเรียกว่า herbivore นะคะ herbivore ต่อมากลุ่มที่2นะคะ เป็นพวกผู้บริโภคสัตว์นะคะ เราเรียกว่า carnivore นะคะ carnivore และกลุ่มสุดท้ายคือผู้ที่บริโภคได้ทั้งพืชและสัตว์นะคะ เรียกว่า omnivore นะคะ omnivore กินได้ทั้งพืชและสัตว์เลย เหมือนอย่างมนุษย์เรานะคะ ก็สามารถบริโภคได้ทั้งเนื้อสัตว์ผักผลไม้นะคะ คุณครูเนี่ยก็จะมีในส่วนของวิดีโอประกอบนะคะ วิดีโอเสริมอธิบายในเรื่องของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ ในแบบภาวะหรือว่าลักษณะต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เรามาต่อกันที่เนื้อหาส่วนต่อไปกันเลยนะคะ เนื้อหาในส่วนนี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับชีวนิเวศค่ะ หรือที่เราเรียกว่าไบโอมนั่นเองนะคะ โดยไบโอมเนี่ยคือลักษณะสภาพภูมิศาสตร์ที่แตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับลักษณะของพื้นที่ โดยที่ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะแบ่งไบโอมเนี่ยออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆ ก็คือไบโอมบนบกนะคะ และไบโอมในน้ำ ทีนี้นะคะ เราก็มาดูกันว่าในทวีปต่างๆทั่วโลกเนี่ยก็จะมีไบโอมชนิดต่างๆกระจายตัวอยู่นะคะ และไบโอมบนบกก็จบไปแล้วนะคะ7ไบโอมด้วยกันนะคะ ในส่วนของรายละเอียดแล้วก็สิ่งมีชีวิตที่เป็นลักษณะเด่น ทีนี้เรามาดูชีวนิเวศนะคะ แหล่งน้ำนะคะ ไบโอมแหล่งน้ำส่วนใหญ่ก็คือเราจะแบ่งได้2รูปแบบด้วยกันก็คือไบโอมที่เป็นชีวนิเวศแหล่งน้ำเค็มกับแหล่งน้ำจืดทีนี้เราจะรู้ได้ไงล่ะว่าเราจะแบ่งเป็นน้ำเค็มหรือน้ำจืด เขาดูที่ไหนคะ ดูที่ลักษณะของความลึกปริมาณที่แสงส่องลงไปถึงได้ และองค์ประกอบที่สำคัญเลยที่เป็นเกณฑ์อีกข้อหนึ่งก็คือความเค็มนะคะ ปริมาณของเกลือนะคะ ก็จะมีเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความเค็มเพื่อเปรียบเทียบนะคะ ถ้าเป็นไบโอมชีวนิเวศแหล่งน้ำเค็มเนี่ยจะต้องมีเกลือที่มากนะคะ เข้มข้นมากกว่า 3% นะคะ แต่ถ้าเกลือน้อยกว่า 3% หรือน้อยกว่า 1% ไปอีกก็จะเป็นแหล่งน้ำจืดนะคะ นอกจากนี้ยังมีเพิ่มอีกหนึ่งอย่างค่ะ เป็นรอยต่อระหว่างแม่น้ำนะคะ ที่ไหลลงไปสู่ปากอ่าว นะคะ เชื่อมต่อกันระหว่างแม่น้ำที่เป็นน้ำจืดกับทะเลที่เป็นน้ำเค็ม เราเรียกว่าแหล่งน้ำก่อยนะคะ มันก็จะมีลักษณะของลุ่มน้ำเค็มกับป่าชายเลนนะคะ เป็นระบบนิเวศนะคะ อยู่ในตรงส่วนนั้นอีกทีหนึ่ง ถ้าใครนะคะ สงสัยสามารถ ไปดูลิงก์วิดีโอที่ครูนะคะ แนบไว้ให้ใน Google Classroom ของระดับชั้นม.6 นะคะ ชีววิทยา 6 ได้เลยนะคะ ครูแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หรือสามารถ search จาก ใน Google ใน YouTube นะคะ เข้าไปดูศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ รวมทั้ง PowerPoint ที่ครูสอนนี้ครูก็จะทำนะคะนำไปลงไว้ใน Google Classroom แล้วเช่นกัน หากใครมีข้อสงสัยนะคะ อยากจะซักถามในเรื่องของ ชีวนิเวศหรือว่าไบโอม สามารถ ศึกษาได้ตามช่องทางที่ครูแจ้งไว้เบื้องต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปศึกษาในเนื้อหาต่อไปกันนะคะ ค่ะ มาแล้ว มาต่อกันที่เนื้อหาในส่วนต่อไปนะคะ ส่วนที่ 3 ก็คือเมื่อเราได้เรียนรู้ความหมายองค์ประกอบของระบบนิเวศแล้ว ได้เรียนรู้ว่ามีไบโอมต่างๆที่กระจายตัวอยู่ใน ภูมิภาคต่างๆ ประเทศต่างๆทวีปต่างๆทั่วโลก ทีนี้เราก็จะมาลงลึกในส่วนของ นะคะ ในระบบนิเวศนะคะ ที่กระจายตัวอยู่ในไบโอมต่างๆนะคะ ในพื้นที่ต่างๆระบบนิเวศนี้มันมีความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต ที่เกิดจากการกินกันเป็นทอดๆนะคะ แล้วก็เกิดมากินอาหารเติบโตและตายไป นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงการหายใจนะคะ การแลกเปลี่ยนของแก๊สและสารต่างๆในระบบนิเวศ ดังนั้นเรื่องที่เราจะเรียนต่อไปคือการถ่ายทอดพลังงานนะคะ energy flow นะคะ และวัฏจักรสารนะคะ nutrient cycle นะคะ หรือว่า cycling ก็ได้ ทีนี้เรามาดูดีกว่าลักษณะการเขียนห่วงโซ่อาหาร นะคะ หรือลักษณะของการกินกันเป็นทอดๆตามลำดับของการกินนะคะ เราเรียกว่า trophic level โดยเราจะเริ่มจากผู้ผลิตก่อนนะคะ เป็นผู้บริโภคลำดับที่ 1 2 3 ไปเรื่อยๆค่ะ มีมากกว่านั้นจนไปถึงผู้บริโภคที่เป็นลำดับสุดท้ายหรือผู้บริโภคลำดับสูงที่สุด นะคะ ถ้าเกิดว่ามีจำนวนมากกว่านี้หรือมีการเกี่ยวข้องในการกิน นะคะ มากกว่า1ห่วงโซ่อาหาร เราจะเรียกว่าสายใยอาหารหรือฟู้ดเว็บนั่นเอง ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นในแผนภาพนี้นะคะ มีการกินกัน นะคะ เป็นเส้นลูกศรโยงไปมานะคะ มากกว่า1ห่วงโซ่อาหาร มีความเกี่ยวพันกัน เช่น อย่างกบนะคะ กบเนี่ยไม่ได้ถูกงูกินอย่างเดียว แต่ยังถูกเหยี่ยวกินด้วยนะคะ มีผู้บริโภค ชนิดอื่นๆนะคะ มากินกบอีกทีหนึ่ง เกี่ยวข้องไปเกี่ยวพันกันไปมา ผู้บริโภคลำดับสุดท้ายมีมากกว่า 1 ชนิดนั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อ มีการกินอาหาร อาหารที่กินเข้าไปเนี่ยจุดประสงค์ก็คือให้ได้รับพลังงานมาใช้ในการดำรงชีวิตถูกไหมคะ ในแต่ละลำดับนะคะของห่วงโซ่อาหารหรือสายใยอาหารเนี่ยมันก็จะมีการถ่ายทอดพลังงานที่ได้ในรูปแบบของ พีระมิด นะคะ พีระมิด3รูปแบบพีระมิด การถ่ายทอดพลังงานนะคะพีระมิดจำนวนนะคะรูปแบบแรกก็คือจะมีสัดส่วนนะคะในลักษณะเกี่ยวข้องก็คือเป็นพื้นที่ที่มีหน่วยเป็นจำนวนต่อตารางเมตร มีลักษณะของพีระมิดคือฐานจะกว้าง นะคะ แต่บางห่วงโซ่อาหารเนี่ยถ้าผู้ผลิตมีขนาดใหญ่ นะคะ ฐานมันก็เลยจะแคบลงนะคะ ฐานก็จะแคบลง แต่ จะทำให้ผู้บริโภคลำดับ ที่1หรือทุติยภูมิ ขออภัยนะคะ ผู้บริโภคระดับปฐมภูมิเนี่ย มีจำนวนมากนะคะ มีจำนวนมากดูจากแผนภาพนะคะ ทั้งสองรูปแบบแบบฐานกว้างกับแบบฐานแคบนะคะ จะแตกต่างกัน ฐานกว้างก็คือจะมีจำนวนของหญ้าจำนวนมากเลย แต่ถ้าแบบฐานแคบก็คือเป็นต้นไม้ใหญ่แค่ต้นเดียว แต่สามารถที่จะแบบว่ามีผู้บริโภคมา อยู่อาศัยกินนะคะ กินสัตว์ชนิดอื่นๆ กินใบไม้นะคะ ต่อมานะคะพีระมิดแบบที่2จ้าพีระมิดมวลชีวภาพนะคะ อันนี้จะใช้วิธีการวัดจากพื้นที่นะคะต่อปริมาตรในอัตราส่วนก็คือกรัมต่อตารางเมตรนะคะ กรัมต่อตารางเมตรก็คือ นะคะดูก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ แบบฐานกว้างกับแบบฐานแคบเช่นกัน นะคะ แต่ฐานกว้างนี่ก็จะเป็นพวกพืชทั่วๆไป แต่ถ้าเป็นฐานแคบเนี่ย พีระมิดที่เป็นแบบมวลชีวภาพนะคะ ก็จะมีผู้ผลิตที่เป็นพวกแพลงก์ตอนนะคะ แพลงก์ตอนที่อยู่ในน้ำเนี่ยจะเป็นแบบฐานแคบนะคะ และสุดท้ายพีระมิดพลังงาน นะคะ อันนี้จะเป็นไปตามหลักของกฎ 10% นะคะ ซึ่งออกข้อสอบในการสอบโอเน็ตนะคะ สอบแพท2สอบในสนามต่างๆ ก็จะมีการเกี่ยวข้องกับลักษณะรูปแบบของ กฎ 10% นี้ด้วยนะคะกฎ 10% นะคะ ก็คือผู้บริโภคนะคะ ผู้ผลิตเนี่ย นะคะ ผู้บริโภคลำดับที่1มากินผู้ผลิตพลังงานมันก็จะค่อยๆลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ อย่างไรก็ดีนอกจากว่าเราจะได้รับพลังงานแล้ว ในทางกลับกัน นะคะ สิ่งมีชีวิตก็จะมีการสะสมสารพิษ ไว้ด้วย นะคะ การกินกันเป็นทอดๆ ก็เปรียบเสมือนการถ่ายทอดสารพิษนะคะ ไปเป็นทอดๆด้วยเช่นกัน โดยผู้บริโภคลำดับสุดท้ายจะเป็นผู้ที่ได้รับสารพิษมากที่สุดนั่นเอง ซึ่งใครล่ะคะ มนุษย์เรานี่แหละค่ะ กินทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งพืชทั้งสัตว์อะไรกินไม่ได้ก็อยากจะกินนะคะ เราก็ต้องรับในผลตรงนั้นด้วยที่เราจะได้รับสารพิษในจำนวนที่มากและมีความเข้มข้นเช่นกันนะคะ ค่ะ เราก็มาสู่เนื้อหาเรื่องสุดท้ายในหน่วยที่ 2 นะคะ ระบบนิเวศของเราเนี่ย นะคะ คือ การเปลี่ยนแปลงแทนที่ของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ โดยเราแบ่งเป็นทั้งหมด 2 ประเภทด้วยกันนะคะ การเปลี่ยนแปลงแทนที่ของสิ่งมีชีวิตแบบประถมภูมิ หรือว่า primary succession จ้า เรามาดูกันเลยนะคะ ถามว่าแบบนี้เกิดขึ้นที่ไหนหรอ เกิดขึ้นที่บริเวณที่เป็นพื้นที่ว่างเปล่านะคะ เป็นก้อนหิน เป็นดิน ไม่มีสิ่งมีชีวิตอะไรเกิดขึ้นมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นพืช เป็นสัตว์ก็ตาม นะคะ โดยเริ่มจากก้อนหิน และกลุ่มสิ่งมีชีวิตแรกที่จะเกิดขึ้นมาคือเป็นพวกไลเคนนะคะ พัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นพวกพืชก่อนนะคะ รูปแบบที่2นะคะ คือการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบทุติยภูมิ secondary succession จ้า อันนี้คือเกิดในบริเวณที่เป็นระบบนิเวศอยู่แล้ว เป็นพื้นที่ที่มีกลุ่มสิ่งมีชีวิตอยู่แล้วนะคะ มีพืชมีสัตว์เนี่ย แต่มันถูกทำลายจ้า ถูกทำลายจากอะไรบ้างหรอ ภัยธรรมชาตินะจ๊ะ และปัจจัยที่สำคัญเลยตอนนี้คือมนุษย์ค่ะ มนุษย์เนี่ยเป็น คนเข้าไปทำลายในหลาย ๆ พื้นที่ด้วยนะคะเหมือนอย่างข่าวที่ผ่านมานะคะ ไฟไหม้ป่าออสเตรเลีย ไฟไหม้ป่าอเมซอนอะไรเงี้ยเมื่อเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาทำยังไงคะ พืชนะคะ มันก็จะตายไปต้นไม้ใหญ่ และจะมีสิ่งมีชีวิตแรกที่เกิดขึ้นมาก็คือเป็นหญ้านะคะ เป็นหญ้าที่มีขนาดเล็ก ค่อยจะแล้วก็พัฒนาการมาเป็นพืชล้มลุกไม้ยืนต้น แล้วก็เป็นสังคมพืช สุดท้ายก็จะมีสัตว์เข้ามาอยู่นั่นเอง คือมันแตกต่างกันนิดนึงตรงที่แบบปฐมภูมิอะค่ะ มันเกิดในพื้นที่ว่างโล่งๆ ไม่มีอะไรเลย มีแค่ดินกับก้อนหิน แต่แบบทุติยภูมิเนี่ยคือมีสิ่งมีชีวิตอยู่แล้ว แต่มันมีปัจจัยรบกวนนะคะ มาทำลายทำให้ระบบนิเวศเนี่ยมันเสื่อมไป ก็เลยมีการเกิดขึ้นมาใหม่ทดแทนที่ต้องใช้เวลาเหมือนกัน นะคะ
สงสัยเรื่องงานหรือว่าจะส่งงานจะอะไรก็ตามช่องทางที่บอกนะคะแชทเฟซกลุ่มชีวะนะคะแชทเฟซส่วนตัว Google Classroom ตามคำสั่งนะคะ เปิดเข้าไปแล้วก็ส่งได้ทั้งหมดเลย นะคะนี้ ก็จบการเรียนเพียงเท่านี้ นะคะ See you again next week นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ